สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมา เก็บเชอรี่หลังจากที่เรา จัดการกับมะม่วงแล้วแล้วนี่ เตรียมจะให้ไปบ่มมะม่วงนั่นเองนี่วันนี้ก็อยู่กับเชอรี่ ต้นเชอรี่บ้านเรานั่นเองด้วย ก็จะไล่เก็บตั้งแต่ ลูกก็จะประมาณนี้ประมาณนี้เลยนี่เห็นไหม เก็บสดๆจากต้นเลยนี่เห็นไหมต้องเบาๆมือนิดนึงเพราะว่า น้อง สุก เต็มที่แล้วนั่นเองนี่เห็นไหม นี่ แดงประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะพยายาม เก็บให้เบามือที่สุดเท่าที่จะเบาได้ สำหรับเชอรี่ บ้านเรานั่นเอง เก็บไปว่าจะไป เอาไปเชื่อมดูไหมลองเชื่อม ทำเป็น พุทราเหมือนพุทราเชื่อมประมาณนี้เชอรี่เชื่อม มันจะ เป็นยังไงพี่ๆว่านี่เห็นไหม สำหรับเชอรี่บ้านเราเนี่ย เห็นไหมนี่ เต็มต้นเลยนี่ก็ ค่อยๆทยอยเก็บไปเรื่อยๆนี่เห็นไหม แดงเต็มต้นเลยสุก ดกมากสำหรับรอบนี้ นั่นเองหลังจากที่เราตัด มะม่วงน้ำดอกไม้ สีทองบ้านเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เราก็จะมาจัดการกับ เชอรี่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไป ลองไปเชื่อมดู ทำเป็น เชอรี่เชื่อม เหมือนพุทราเชื่อมนั่นไหมก็จะประมาณนี้มันจะ ได้ไหมพี่ๆว่าน่าจะได้นะมันเพราะมันเป็นผลไม้นี่เห็นไหม เนี่ยดูผลของน้องก็กำลังสุกเลยเนี่ยวันนี้ วันนี้ก็น่าจะได้ เกือบเต็มนี่แหละเต็มกระต้ามาต่อไปเพราะมันดกมาก แต่ละกิ่งก้านสาขาก็โอเค ก็น่าจะใช้เวลา พอสมควร ในการที่เราจะเก็บ ลูก หมากเชอรี่บ้านเรานั่นเองเด้อ ไปไปก็จะเอากระตามาก่อนบัด เริ่มจะเป็น อุ้ย นั่นเห็นไหม พอเราจับแรง น้องก็จะร่วงน้ำเพราะว่าน้องสุกแล้ว สุกได้ที่แล้วนั่นเองนี่ กระรอกไม่กินแล้วกระรอกเพราะว่ากระรอกคงจะ เบื่อแล้วแหละเห็นทุกวันก็จะหันไปเออเออมด สนใจมะม่วงบ้านเราแล้วทีนี้กระรอก น้องไปชิมดูลูกนึงแล้วแต่ค่อยเก็บมาก่อน นั่นเองเพราะว่าถ้าขืนปล่อยไว้ มันอาจจะทำให้เกิดความ เสียหายนั่นเอง อันนี้แค่เก็บแป๊บเดียวนั่นนี่เห็นไหม นี่เก็บแป๊บเดียวสำหรับเชอรี่ วันนี้ก็น่าจะเต็มเต็มกระต่ายอยู่ดอกคาดว่า มาต่อไป เดี๋ยว ให้เอากิ่งข้างบนก่อน ค่อยๆต้องเบาๆ เบามือมากที่สุดเพราะว่า เดี๋ยว น้องจะหล่นลงน้ำไปหมดนั่นเอง ค่อยๆเก็บทีละน้อยทีละน้อยเก็บแบบค่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆใจเย็น ส่วนด้านล่างก็จะเป็นฝูงปลา ที่มารอกิน ผล ลไม้ที่มันสด หล่นลงไปในน้ำนั่นเองก็เป็นปลาแรดที่เราเลี้ยงไว้นั่นแหละ น้องก็จะมากินผลไม้อยู่ฝั่งนี้ นั่นเองถ้าร่วงปุ๊บก็จะกิน ไป น้องก็มารอกิน ผลเชอรี่ สุกจากต้นนั่นเองหล่นลงไปปุ๊บน้องก็จะกินปั๊บเนี่ยเป็นน้องเพราะว่าน้องเป็นปลา กินพืชนั่นเอง โอ้นั่นน่ะ หล่นแล้วเห็นไหมหล่นปุ๊บน้องกินปั๊บเลย น้องก็รอ รอที่จะ กินผลเชอรี่เหมือนกันเห็นไหม นี่ พอหล่นปุ๊บน้องก็จะกินเลยนี่เห็นไหม สำหรับเชอรี่บ้านเรา ฝั่งนู้นก็พุ่นนะ แดงเต็มต้นเลยเดี๋ยวก็จะ ทยอย ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเอานั่นเองนี่ ข้างล่างก็ปลาแรดปลานิลรอกิน ไอ้ ผลสุกของเชอรี่ เก็บได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นที่เหลือก็ให้ปลาให้กระรอกให้นกให้อะไรกิน ตามธรรมชาตินั่นเองเราก็จะเอา เฉพาะที่เราจะใช้นั่นเองนี่โอเคมดกัดค่อยเห็นไหมอันนี้แค่เก็บแป๊บเดียวจะไปลองทำไอ้ เชอรี่เชื่อมดู โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวขอจัดการกับเชอรี่ด้านหลังก่อนเด้อโอเคไปแล้วบ๊ายบาย